มาเรามาตามข่าวสารกันต่อนะครับมีรายงานบอกว่าอาร์เซน่อลชัดเจนครับไม่พร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับ รายงานข่าวจาก Sky Sport อิตาเลียครับบอกว่าอาร์เซน่อลเนี่ยไม่พร้อมที่จะจ่ายเงินประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโรเพื่อเป็นการฉีกสัญญาคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าตัวเก่งของนาโปลีเอามาร่วมทีมนะครับ มิเกลอาร์เตต้าครับมองหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพในแนวรุกให้กับทีมเพื่อสู้ศึกแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้าโดยที่ผ่านมาครับทีมมีข่าวต่อเนื่องเลยเรื่องการหาดาวยิงคนใหม่แล้วก็มองไปที่ทีมชาติไนจีเรียดาวยิงของนาโปลีนะครับก็คือโอซิมเฮน ยังไงก็ตามครับหลังการต่อสัญญาล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยว่านาโปลีใส่ค่าฉีกสัญญาของโอซิมเฮนเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านยูโรโดยทางสื่อในอิตาลีครับบอกว่าอาร์เซน่อลเนี่ยไม่เต็มใจที่จะจ่ายเงินจำนวนนี้เลยมันสูงไปนะครับ มีความเป็นไปได้ที่อาร์เซน่อลจะหันไปทาบทามเบนจามินเซสโก้กองหน้าของไลป์ซิกที่มีค่าฉีกสัญญาเพียงครึ่งเดียวของโอซิเมนที่ หกสิบห้า ล้านยูโรและตัวนักเตะเองก็กระตือรือร้นที่อยากจะมาเล่นให้กับอาร์เซน่อลเหมือนกันสำหรับเซสโก้ ก่อนหน้านี้มีรายงานบอกว่านาโปลีครับยังไม่ได้รับข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมในการขอซื้อโอซิเมนในขณะที่สโมสรจากซาอุดิอาระเบียพร้อมจ่ายค่าธรรมเนียบนี้แต่นักเตะอยากอยู่ในยุโรปต่อไปมากกว่านะครับอือหือ ถือว่าเป็นข่าวสารที่น่าสนใจนะอาร์เซน่อลไม่พร้อมจ่ายนะครับโอ้โหนั่นแหละครับถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมาตาม สำหรับสถานการณ์นะครับของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับ โอ้โหเหมือนอาร์เซน่อลไม่พร้อมฉีกสัญญาครับมันสูงเกินไปครับ หนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโรนะครับมันค่อนข้างจะสูงครับถ้าไปเอาเซสโก้ก็ครึ่งเดียวนะครับหกสิบห้าล้านยูโรอะไรน่าจะคุ้มกว่าหรือเปล่านะครับนี่คือการมองของอาร์เซน่อล ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับสถานการณ์ของวิกเตอร์โอซิเมนและการมองหากองหน้าคนใหม่ของอาร์เซน่อลด้วยนะครับ เราไปตามข่าวกันต่อเลยครับของจูดเบลลิงแฮมครับทางแกเรธ เซาธ์เกตกุนซือของสิงโตคำรามอังกฤษครับชี้บอกว่าอังกฤษเนี่ยจะพึ่งแต่เบลลิงแฮมไม่ได้นะครับในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ ทางด้านของแกเรธ เซาธ์เกตครับชี้ว่าอังกฤษนะครับจะต้องพึ่งแต่เบลลิงแฮมเนี่ยมันรู้สึกว่าไม่ make sense นะครับแกเรธ เซาธ์เกตครับผู้จัดการทีมชาติอังกฤษครับยืนยันว่าทีมไม่สามารถพึ่งพาแต่จูดเบลลิงแฮมกองกลางตัวเก่งเพียงคนเดียวหากหวังจะไปถึงตำแหน่งแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะถึง สตาร์จากเรอัลมาดริดอย่างเบลลิงแฮมครับไม่มีส่วนร่วมในเกมล่าสุดที่แพ้คาบ้านให้กับไอซ์แลนด์ท่ามกลางเสียงโห่ของแฟนบอลในขณะที่ทีมถูกวางเป็นตัวเต็งหนึ่งเลยที่ได้แชมป์ทวีปที่เยอรมนี เบลลิงแฮมครับได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกเวลานี้และถูกมองว่าเป็นคนที่พาอังกฤษเนี่ยไปถึงฝั่งฝันได้แน่แต่ทางเบลลิงแฮมยืนยันว่าทีมจะหวังพึ่งแต่เขาคนเดียวไม่ได้หากหวังจะไปถึงแชมป์ทางด้านของเกเรต เซาเกตบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้โยนทุกอย่างไปที่จูดเบลลิงแฮมเพียงคนเดียวมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของเขาในการพาทีมเป็นแชมป์มันเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะโฟกัสอย่างถูกต้องเพื่อให้แน่ใจว่าแนวคิดของแต่ละคนถูกต้องและในฐานะโค้ชเราต้องสู้ เราต้องทำให้แน่ใจว่าเราทำงานในทุกพื้นที่ให้ดีเป็นที่ที่หนึ่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยเรามีผู้เล่นที่ดีมากมายและมันเป็นสิ่งที่ต้องร่วมกันพยายามเพื่อคว้าชัยชนะในทัวร์นาเมนต์นี้หากเราพึ่งนักเตะเพียงคนเดียวมันคงจะไปไม่ถึงแชมป์แน่ แน่นอนว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีแนวคิดที่ยอดเยี่ยมสำหรับจูดซึ่งจะมีผลกระทบอย่างมากต่อทีมสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในช่วง สองถึงสาม เกมล่าสุดและทุกคนมีความหวังหลังเกมในคืนวันจันทร์กับบอสเนียมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยมีร่วมกันในสนามเวลาเดียวกัน บางทีเกมกับไอซ์แลนด์มันอาจจะขยับเข้าใกล้มากขึ้นอีกหน่อยแต่ก็ยังมีนักเตะที่เรากำลังมองหาอยู่และทำให้โฟกัสมันชัดเจนมากขึ้นกับสิ่งที่เราต้องทำกับเกมกับเซอร์เบียที่กำลังจะเกิดขึ้น สำหรับทีมชาติอังกฤษครับจะลงเล่นเกมเปิดสนามเจอกับเซอร์เบียในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้แล้วครับตามด้วยเจอกับเดนมาร์กในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนแล้วก็ปิดท้ายรอบแบ่งกลุ่มกับสโลวีเนียวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ ก็ต้องมารอดูครับเซาเกตก็บอกว่าอย่าพึ่งแต่จูดเบลลิงแฮมเลยต้องพึ่งทุกคนนะครับไม่มีทุกคนก็ไม่สามารถไปถึงแชมป์ได้เหมือนกันก็ต้องมารอดูนะทางด้านของ ยูสกอร์ สามหกห้า จัดแคมเปญใหญ่ครับ Euro Festival แจกแสนทุกวันเล่นมันทุกแมตช์นะครับทายแชมป์ยูโรชิงเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาทแจกเสื้อฟุตบอลพร้อมกับลายเซ็นของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ สะสมยอดถึง ห้าพัน ก็ลุ้น New iPad ฟรีไปเลยนะครับแจกของรางวัลมูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาทถือว่าเยอะมากๆสำหรับ ยูสกอร์ นะครับ เรื่องกีฬาต้องไว้ใจ ยูสกอร์ สามหกห้า ฝากไปสมัครเป็นสมาชิกกันด้วยถ้าใครสนใจก็แอดไปที่ แอท ยูสกอร์ สามหกห้า มีแอดนำหน้าด้วยที่แอปสีเขียวบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดเยอะแยะมากมายนะครับ มาเราไปตามข่าวสารกันต่อเลยครับจากด้านของอาร์เซนอลเหมือนเตรียมยื่นข้อเสนอขอซื้อบราอิมดิอาสตัวรุกของเรอัลมาดริด มีรายงานจากฟิชเชอร์เคสครับสื่อของสเปนครับบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเตรียมข้อเสนอขอซื้อตัวบราอิมดิอาสครับตัวรุกของเรอัลมาดริดเอามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ สตาร์วัย ยี่สิบสี่ ปีอย่างดิอาสครับถูกมองเป็นส่วนเกินของมาดริดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาได้ถูกปล่อยให้เอซีมิลานยืมใช้งานถึง สาม ฤดูกาลครับช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม ก่อนจะถูกดึงกลับมาสู่รั้วซานติโกเบร์เบลหลังมาโกอาเซซิโออำลาทีมไปนะครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาครับเจ้าตัวได้ลงเล่นถึง สี่สิบสี่ เกมทำไป สิบสอง ประตูกับ เก้า แอสซิสต์มีส่วนช่วยให้มาดริดนะคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองแต่ก็ไม่ได้เป็นตัวจริงสม่ำเสมอนะครับ จากรายงานล่าสุดครับบอกว่ามิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลเขาเป็นแฟนตัวยงของบราอิมดิอาสและติดตามผลงานมาตั้งแต่ครึ่งตั้งแต่ครั้งยืมตัวเล่นกับเอซีมิลานแล้วแหละโดยเตรียมข้อเสนอให้กับเรอัลมาดริดพิจารณาด้วยในตอนนี้ครับ แม้ว่าจะเหลือสัญญาอีกสามปีแต่การมาของเอ็มบัปเป้น่าจะทำให้โอกาสลงสนามของบราอิม ดิอาซน้อยลงไปอีกและอาจจะตัดสินใจย้ายออกจากมาดริดถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ได้นะครับผม โอ้โหถือว่าก็กลายเป็นนักเตะที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งสำหรับบราอิม ดิอาซของเรอัลมาดริดนะครับไม่ได้มองว่าเป็นตัวเลือกแรกครับในการทำทีมของคาร์โล อันเชลอตติเลยนะครับ แต่อายุอานามยังยี่สิบสี่เองนะครับถือว่าพัฒนายังก้าวกระโดดอีกได้อยู่นะครับต้องมารอดูครับว่าจะเป็นยังไงอาร์เซนอลให้ความสนใจนะพร้อมยื่นข้อเสนอไปสู่ขอที่ซานติอาโกเบร์นาเบวให้กับมาดริดพิจารณา ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังข่าวสารนะครับเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตให้ฟังกันต่อแบบยาวๆไปเลยนะต้องบอกงี้เลยนะครับสุขสันต์วันอาทิตย์นะครับวันหยุดพักผ่อนเยอะๆนะจ๊ะ